สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วกับผมพระยอดนิยมสาธุสาธุนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมนี่เลยครับเพื่อน ท้าวเวสสุวรรณนะครับเจ้าแห่งขุมทรัพย์ เจ้าแห่งพูดผีปีศาจนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมสะสมไว้นะครับ อันวันนี้ก็จะมาเอาองค์นี้ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผม องค์นี้ก็คือ เหรียญท้าวเวสเหรียญจำปีนะครับ ปีสี่ห้ารุ่นแรกนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับเพื่อน ครับผมเหรียญนี้มีเจิมแดงด้วยนะครับ เจิมแดงนี้ผมก็คิดว่ามีไม่น่าจะถึง สองหมื่น เหรียญนะครับก็ว่ากันไปผมตัวผมคิดเองนะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะครับ เจิมแดงนะครับเจิมแป้งแดงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแต่มีอีกอย่างนะเพื่อน ถ้า จานทั้งรอบนี้นะครับโอ้โห หายากนะครับแพงขึ้นไปอีกนะครับจานนี้นะครับเคยเห็นนะครับมีรอยจานหลวงพ่อ เมตตาจาน ทั่วเลยนะครับ อันนั้นก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อน ไม่ได้พบเจอบ่อยนะครับเจิมแดงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดโดย รอบๆของเหรียญกันนะครับเหรียญวันนี้มีเก๊นะครับเพื่อนระวังให้ดีนะครับ เช่าหาก็ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามา ชมเนื้อหารายละเอียดโดยรอบนะครับว่ามีอะไรที่เป็นจุดที่ควรสังเกตนะครับ ไป ครับเพื่อนก็ขยายขึ้นมาก็ประมาณนี้นะเพราะว่า จริงๆอยากจะแกะพลาสติกนะ ออกมานะครับให้เพื่อนๆชมชัดๆแต่ว่าการแกะพลาสติกกับเนื้อตะกั่วนี่อันตรายมากนะครับ มีโอกาสสมมติว่าผมเจียด้านขอบนี้ออกเนาะ แล้วก็เราจะเอาไปลนไฟเพื่อให้สโลรอยเพื่อให้อะคริลิกตัวนี้นะฮะมันอ่อนตัว ถ้าเหรียญโดนความร้อนปุ๊บมันจะคล้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการแกะต้องระวังนะผมก็เลยไม่ไม่อยากจะทำมันยุ่งยากเนาะ ก็เลยพยายามจะทำให้มัน ให้เพื่อนๆดูชัดๆทีนะครับเนาะ เนื้อหาโดยรอบนะครับจุดที่ เราควรระวังนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับเพื่อนตรงโค้ดตรงนี้นะฮะ คือ ท่านอื่นเข้าทำเต็มนี้ไปแล้วนะฮะถ้าเพื่อนเพื่อน จะเช่าหาต้องเข้าไปดูเลยนะดูดูตรงโค้ดนะครับดูพื้นเหรียญนะครับมันจะเป็นรัศมีออกไปอย่างนี้เนาะ ดูเม็ดตานะครับ ดูเม็ดตา แล้วก็ดูความละเอียดคมของเนี่ยนะครับ รายละเอียดพวกนี้นะครับ มันจะคมจะชัดนะครับ พื้นเหรียญจะจะมีวิ่งออกไปอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆครับผม ก็ ดูรายละเอียดให้ดีนะครับ คือพยายาม ให้เห็น แต่ว่ามันติด ที่มันอยู่ในกรอบพลาสติกเนาะ ก็ดูเป็น โดยรวมก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างตัวตัดอาจจะไม่เห็นเนาะ ก็เห็นบ้างเนาะ นี่นะฮะตัวตัด ก็จะประมาณนี้เนาะครับเพื่อนท้าวเวสสุวรรณ รุ่นแรกนะครับเนื้อตะกั่วสร้าง หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับปัจจุบันหายไปอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ โดยรวมเหรียญนี้ก็จมูกแตะนิดนึงเนาะ ถ้าจมูกโด่งเฟี้ยวก็คงจะ ราคาจะแรงกว่านี้นะครับ ครับผมสังเกตคือตัวโค้ดตัวนี้นะฮะ โค้ดในบล็อกนะครับ อ่ามันจะมีจุดตายของเขาเข้าไปดูถ้าผมจะพูดเดี๋ยวมันจะไปซ้ำ ท่านอื่นนะครับที่เขาทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ดูรายละเอียดนะครับ ครับผม ก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือเจิม แดงตัวนี้นะฮะก็เป็นของ หลวงพ่ออิฐนี่ก็จะไม่เหมือนใครนะครับเนาะเจิม เจิม แป้งแดงนะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้าเนาะครับโดยรวมนะครับเนาะ ส่วนด้านหลังนี่ครับเพื่อนๆชม ก็จะมีเส้นวิ่งเหมือนกันเห็นไหมครับ เส้นวิ่งออกไปอย่างนี้เนาะแล้วถ้ามี ตัวนั้นคือสีส่วนมากก็เก๊ก็ทำคมนะครับแต่ว่า รายละเอียดอะไร ส่วนมากจะไม่ออกนะครับ แต่บางคนดูเผินเพราะเนื้อตะกั่วมันอ่อนเนาะเวลาการปั๊มก็จะคมเก๊ได้ง่ายนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเหรียญ เนื้อตะกั่วจำปีนะครับใหญ่ ปีสี่ห้ารุ่นแรกนะครับ ปัจจุบันราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็ใครมีก็ เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ อนาคตต้องแพงขึ้นไปอีกเพราะว่าเป็นถือว่าเป็น รุ่นแรกนะครับเนาะของหลวงพ่ออิฐถึงจะสร้างเยอะแต่ของก็ไม่ค่อย พบเจอบ่อยๆนะครับตอนนี้ ของ ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับทองแดงก็หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญเหมือนกันนะครับเพื่อน จำนวนสร้างไม่น้อยนะครับแต่ก็ หายเข้ากีบเมฆเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเจอครับผม อันนี้ผมก็จะเอาเพื่อนๆมาให้ชมเนื้อหาโดยรวมเนาะ พอเห็นชัดๆคร่าวๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูเม็ดตาสังเกตดูเม็ดตานะครับ อ่ามันก็จะมีบอกเนาะคนอื่นก็จะบอกไปแล้วว่า เม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะครับ สูงต่ำสูงต่ำนิดนึงนะครับ ดูให้ดีนะครับ รายละเอียดของเก๊ออกมาก็ มีงานฝีมือแล้วนะครับ ต้องระวังกันนิดนึงครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะเอาเหรียญนี้มาให้ชมนะครับ ทำเป็นคลิปเป็นเหรียญเหรียญไปเนาะเอารวมเดี๋ยวมันจะยาวเพื่อน คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนี่คือตะกั่วจำปีรุ่นแรกเนาะ เจิมหมึกแดงฮะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอลำลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเช่นเคย หลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะครับครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ